เฮ้ย ตายดับแน่วะ
มันสิปวดสิโป้แท้
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า
เสีย กูจะเหยียบ
เมียมึง
เมียมึงนี่
อย่าเกิดไม่ถึงหน้าผากกู
เกิดทรยศเกิดมันถือแซ่ดังกู
กันซี่ความเจริญกูให้แล้วบังว่าสันออกมาอีไรร้องเพลงกูไว้ประลดตากแดดอื้อ
ก็จะว่าจังสั้นตรง
ไม่หยัง
ก็จะว่าจังสั้น
เอากสิเป็นตวิธีจอยๆ
มึงอย่าไปโทษเขามีจีจอยๆมึงต้องโทษหัวหน้า
เป็นหยัง
หัวหน้าให้เขากินแต่โค้งไก่
มึงกระไดเนาะ
มันจะมีซีนมีหนังอย่างอยู่หันเนาะ
อืม
โอ้ยพ่อป้าอีตัว
เป็นหยัง
คนคือว่าเมืองเขาหลายแท้
เมื่อไหร่ไหนงานฟรีสันดาน ร้องวัดหลวงพ่อพระไสยได้เก็บบัตรดนตรีมีคนพ่อเพิงนี่
เอาอี
มึงหูจักหนองคายกับสปปลาวบ่
เป็นหยังฟังล่ำดีตี
ขี่ที่มักมวน ได้กูว่าหล่อนไหลพอ มันเมียนอยู่ตี อืม
ว่าไปที่ไปทวน
แต่ว่าตัว
พี่น้อง พี่น้องตั้งอกตั้งใจมาเบิ่งเฮา
อืม
มาทุกปีวันที่สิบสามเมษายนนี่หมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงอยู่นี่ทุกปีทุกปี
แมน กูได้ยินข่าวว่ากรรมการกับ ทางวัดนี่
ไปหยัง
สิบสามเมษาของทุกปี
เออ
จ้างใจเกินร้อยตลอดชีวิต
เออ
มึงคิดว่าถ้าหมอลำใจเกินร้อยมาตลอดชีวิตมึงว่ากูก็มึงนี่สิย่างเป็นคนบ่
อีโต
เป็นหยัง
คันตลอดชีวิตบ่อยสิริชัยนี่กูดีใจอยู่
อืม
คันว่าจ้างตลอดชีวิตอีวึงนี่จักจะได้กี่ปี
โอ้ย
อย่าว่า
เป็นหยัง
ไม่หยัง
เพื่อกูสิเท่าได้กูพนุถนอมเจ้าของทำใด ก็จะเขาเมื่อวานนี่สามสิบหกปีถึงได้หละ
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่แล้ว
กูได้หกสิบเก้าปีหน้ากูคัดเลือกทหาร
เออ
โอ้ยจะไปคัดเลือกทหารตายอย่างง้อเขายี่สิบเอ็ดปี
กูพรผ่านมาโดนเลย
อาขอเสียงคนที่ยังไม่มีคู่หน่อยเร็ว สมน้ำหนาเนี่ยผู้ให้หลายอ่ะ
โอ้ไป
แต่ว่าคนหลายๆกูเบิ่งเงินได้แจก
เงินอย่าง
กูเงินซุ่มมาปูสารไว้ตะเทียงคุณแมว
มีอยู่ติโต
ว่ามีไหนกูมานั่งเบิ่งข้างเบิ่งแน่
เออ
ตั้งแต่รถหมอลำมาพอท่านได้หอดจนแหม รถแล่นเขามาสาดเต็มเบิดแล้วไม่เอา และจักว่าห้านเขาจะตั้งหันหน้าไปทางไหนละมุนปูซาซ่าใหญ่อย่างอยู่ ไม่ไงหนึ่งมุนไปปูหอแต่ท้องรถสิบล้อ
มีอยู่ติ
มีตัวนะกูว่าไม่ไงออกมาใช่ไหม
เออ
รถสิเหยียบข้อเจ้าเดี๋ยวกูวางสิ
ออกมาบ่ละตรง
เดี๋ยวออกมาเลยจะว่ากูไปถกข่าวมาดอก
อีหามึงพี่น้องญาติบ่มีหม่องนั่งเห็นบ่ผู้เพิ่นมารุ่นยืนสราบอยู่ทั้งนอกพุ่น
อืม เออ
แต่ว่าพี่น้องผู้มารุ่นผู้ยืนอยู่หันบ่ต้องเสียใจดอก
เป็นหยัง
ซุ่มนั่งอยู่ข้างหน้านี่ปวดฉี่ก็สิตายแล้วออกก็บ่ได้
สมน้ำหนาเนี่ยว่ากูไอ้ตะเวนไหล
เอามาปูตะเวนไก่ดีเลยล่ะตรง
เป็นหยัง
ที่แม่นั่งข้างหน้านี่เห็นหมอลำซัดกระดอนั่งหน้าเนี่ย
มึงเคยมาซุ่มนังอยู่ทางหน้าเสียนมาล่ำสัตว์อยู่ตี
ก็อยาก
มึงเห็นว่าเหยียนข้อทะเล เห็นแต่ใจเกินลอย ซุ่มนังอยู่ทางหน้าเมื่อเศร้ากินยากระจายเส้นเมื่อได้นี่
เอาก็จะได้กินยา
ปวดเอ็นข้อเลย
อีตรง
อืม
ซุ่มนางมึงกับใครแน่มึงมึงไงนี่นอนหลับพองปวน นอนเซยว่าเป็นเฮี้ยนเจ้าของกูเล่นนี่กูน่ะ
กูลังคนเนี่ยกูว่าพ่ได้ตั้งใจมาเบิ่งหมอลำได้ตั้งใจมานอนค่ะค่ะ ปูนกับแห้งอ่อนๆว่าเป็นลวกหีมาแล้ว ตั้งกูนั่งตั้งหนายุดเต้นว่าสันนั่งยุบปูนเนี่ยจะว่าหีกูออกฮอดวืบๆจะว่าสูด ใครเป็นแนวกินกับเขาได้กูว่าเป็นค้อนไว้มันลักหีกูไปกินกับตำหุ้งเลย
อีตรง
แม่นหยัง
ขันนอนหันหนามาเฮาเนี่ยปินดากไม่เอาพร้อมแม่มึงเนี่ย เสยอยู่เขาบอกให้ยังนอนเสยอยู่เลย
มึงหูจักบ่ว่าพี่น้องมาหลายๆเนี่ยเขาจะมาถาเบิ่งหยัง
จะมาเบิ่งเฮาตัว
บ่แมน
ไม่หยัง
เขาจะมาถาเบิ่งน้องเพชรกับน้องพลอยเด้เนี่ย
บอกไปตัวใช่ล่ะแฟนคลับน้องเพชรน้องพลอยมีบอกขอเสียงเร็ว
ว้านหลายบ่มึงว่า
หลายอีดีใส่ละตรงเพชรพลอย
นี่น้องเพชรนี่น้องพลอย
อีหากินข้อมึงเอ้ย
อืม
มึงกับกูนบ่แม่นเพชรกับพลอย
เป็นหยัง
ปอบกับเป็ด
ที่ชุดเขียวๆเด่นนั่น
ผีเป้าตัวนั้น
ไปตาย
ที่ชุดแดงนี่ อีนี่ขันถอนข้อใดก็ซื้อเลยเลยนี่
โอ้ย เนาะแต่พอสงกรานต์มันนี่มีคนโหดน้ำแล้วเสียไปใหญ่
กูเบิดหกสิบบาทจ้างเขาหมดก็กับบ่หมด
จะจะไปยืนอยุโขงเด้อ
เป็นอย่างไร
เขาจะลงยันลงหัน
ไม่แต่ปลาบึกไม่น้ำโขงกับว่าเท่ากันนี่นี่ แต่กูเท่าสักอีบึงนี่กูกั้นใจตายแล้วว่าจะทำไป
เพราะแข่งว่ากูเป็นมรดกโลก
เอาขอเสียงคนมาท่านในยินดีกิตอนนะจ้า เอาคือผ้ากันซัวแท้
กระไดเนาะ
บ่ทันได้อีหลีติแม่ โอ้ยปล่อยเขาบ่ทันได้คือกัน แปดเตี้ยเลยมันเขาว่ากูรวยโพดก็เลยพูดตรง
อืม
เอามันเป็นอย่างแอปมันมาจังไหนก่อ
กูสแกนหน้าบ่ผ่าน แอปธนาคารมันว่ากูถือเลขเล่าดูผลมา มันเลยบ่ให้กูได้แต่ว่าซุ่มบ่ทันได้บ่ต้องเสียใจดอกซุ่มได้ก่อนเฮาเดี๋ยวนี้เขาใส่เงินหมดแล้ว
ไม่เอา เอาไปใส่อย่าง
เอาใจมีค่าเลขกันดิ อุ้ย
พี่น้องแถวหนองคายเขาเจ้าไม่ได้ใส่หนีค่าเลยดอกเขาเจ้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจ
เอาแนวใดตรง
เล่นไพ่แข้งไปเยอะ
บอบอบอช่วงสงกรานต์เพิ่นบ่ค่อยแข้งดอก
ไม่ยัง ไม่ยัง
มีแต่กุ้งไก่ก็ไฮโลแหละ เป็นชู้บ้านเราโลดเว้ย
เอาอีแก
แม่หยังล่ะโต
เขายืนว่าตะโดดแต่นั่นเขาบอกมีคนเอาเงินไม่เฮา
อีห่ามึงเอ้ยก็จังว่าหนองคายหนองคาย
หนองคายเป็นหยัง
ชีชีมาหัว
เฮ้ย ไปจังไหนมาพ่อหน้าพ่อตาถามข้าวถามข้าวกันสกอนอยู่ดีสบายบ่
โอ้สบายดีขายของป้าดีโต
อ่านเลยบอกมาแล้ว
ขันว่าทวงจิว่าได้ ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
อุ้ย จะเป็นเจ้าหุ่นกระคว่ำกมูน้อยใหญ่
อันแม่จะเป็นอย่างคือนอนเบิดควบคิดควบมานกันเสียมาถามเนี่ย แต่ว่ามาฟังนี่นะจ้า
โอ้ฟังนี่ฟังนี่โอ้ดีดี
นั่นน่ะเห็นบอกป้าที่แม่เราแหลกขึ้นมาเป็นกรรมฟังใส่ขอบคุณที่แม่ฟังใส่
อีโต โอ้ เอาฟังไทยไปใส่เบิดก็บอก ขอบคุณ
เก้า
ขอบขอบใจเลยอีแม่
ขอบใจขอบใจ
ไอ้สิ
เป็นจังไงขออยู่ดีสบายบ่
โอ้ยสบายดีขายของตรงๆขั้นโสมพักไปขายอยู่ในเมียงเนี่ยขายดีดีอยู่ตลาดท่าเสด็จขายดีเป็นตะไน
เออ เออ
แซ่บแซ่บสั่งเงี้ยสี่ถุงห้าถุง
อุ้ยสภาพบางอาทิตย์ว่าหันมึงก็ขันมาสู่ตุกินแซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ
แซ่บก็ไม่ได้กินอีกดอกกู
เป็นหยัง
กูเศร้าคันแล้ว
เป็นหยัง
ปวดตีน
ที่ดีมาตตีแก้วพี่น้องสภาพมันนัวหายนัวขาด
เอาบนว่าจะได้ไม่ได้กินโปรตีนกู
โอ้ย
เปลี่ยนแนวขายแล้วว่ามันสิขายดีก็เก่าผัดขายบ่ดี
อืม
แล้วว่าคนบ่เป็นมีเงินซื้อก็เลยผู้ขายแนวใหม่แล้ว
โอ้ยธุรกิจแนวใหม่
เออแต่ว่าขายบ่ดี บ่ดี
เออ
คนบ่มีเงินซื้อหรือเป็นน้ำเศรษฐกิจบ่จักก็เลยมาหาหมู่หาพวกเนี่ยเราเบิ่งอุดหนุนแน่
กูเหมาลูกเดียว
เหมาเลยติ
เอาว่ากูเหมาเลยกูสปอร์ตพ่อก็แล้วกัน
เฮ้ยโอเค
ว่ายากหรอกในฐานะเขาเป็นหมู่พวกเขาก็ต้องอุดหนุนกัน
นั่นแล้ว
ว่ายากจักเม็ดแต่ว่ากูอยากจะทราบว่ามึงขายหยัง
เออ ขายโล่งโศก เบิง
กูบ่เหมาแล้ว
เอาคือว่าสิเมา เมาโลดช่วงนี้มีโปรโมชั่นเด้
โปรโมชั่นแนวไหน
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
หรือเอาอันแถม
เออตรงเขาจะมึงซื้อ เอาแถมให้มัน
ก็จะซื้ออยู่อีกยักสี่สิบห้าสิบปีสักก่อน
เอาคือสิโดนแต่
เพราะท่านได้อยากตายเลย ช่วงนี้ก็ใส่ยาที่กูหูที่กลางไปสักก่อน
เอามาว่าไปทัวร์แต่มึงเดไปจังได
อืม อายุดีสบายอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้อยากน้ำหลาน
หลานผู้ใด
นี่ดี
เอาลูกไผ่
ลูกลูกไส้
เอาบ่
เออเมียมันป่าไปเอาผัวไม่ก็เลยมาถิ่มลูกให้กูเลี้ยงกูเลยมีหลานกูได้ยินใน้ไทยหนองคายเขาจะบอกกันว่าสมัยนี้ได้ร้อยสี่กันผู้เฒ่ามีลูก
โอ
มันละแมงควบเพิ่นนี่หนีหากินหัวมันมาถึงเจ้าของ
เอาตู้
หืม
หลานมึงมาหนาบานเพ้อเวอร์มันเป็นแต่หยอกมันเป็นแต่สร้างแต่มันซื้อมาจากไหนล่ะนั่น
ซื้อมาบอกบอย
โอ้สมพ่อมันหนาคายครึ่งกันแล้วแม่นอ <laughs> ไม่กูหยอกหลานมึงแน่
ยอมตัวขันบ้านมวน
<laughs> แฮ่แฮ่ <laughs> บอย บอยเอ้ยบอย บักฮากินข้อมึงกูเบิกเงินกับบ่ได้
โว้ย
เงินกับบ่ได้
โอ้ยคือเป็นแต่หยอกดีแท้
หยอกแม่เบิ่ง
โอ้ย
นี่ก็ได้เนาะ
ว่างเว้งให้เนาะหลานกูได้สิไหลให้
มึงจะไปเอา
ให้กูหยอกแน่
เอาไม่ยอมสนะ
เฮ้ยมารอแต่บักรูปรอ
เปิ้นน่ะ
บักใจดีดีขี้สินเมือง กูขอเป็นบุตรบุญธรรมก็บ่ได้
ว้าย เดี๋ยวเบื้องหน้ากูไปพ่อเผาเหรอจะมาเป็นบุญบุญธรรมไม่อย่าง
โอ้ยจะไปขอเบิ้งบุญบุญถ้ำเขาเบิ้งเจ้าของเท่าก็พ่อเขาอีก หยอกหลานก็ต้องหยอกมันตื่นมันช่วงตัวไปที่หยอกหลานนั่นเบิ้งกูจะหยอกให้เบิ้ง
กูก็บ่เคยมีลูกหลาน
ตั้งใจเบิ้งได้ดีแล้วก็เอาไปใส่
เออ
เอาหยอกอี
แต่ตื่นเต้น
พนักงานธกส
ตั้งใจเบิ้งนะเบิ้ง
จ้า อีหากีสิมันกูเตือนเหมือน
นี่ นี่บอยไอ้บอย หันเมียมาแล้วนะเค้งอึ้งตึงนะเค้งอึ้งตึง หันเมียมาน้ำน่ะนะบ่ลงรถจักที นอนกอดกันแต่อยู่ทั้งรถ เฮ้ยหัวแอนวะ
ว้าย อีปอบมึงมันคนละบอย
เอาอันนี้บอยหยัง
มันบ่แม่นบอยสิไม่ใช่เลย
บอยใจ
อันนี้บอยหลานกูนี่แหม่บอยหลานย่านี่แหม่ปอบ
เอาคนละบอยจริงโอ้ยมันหนาคือกันเนาะตรงเอา
เออ แม่นยัง
ตรง พ่อแม่มันปวดเงียวจีมึงเซฟเพื่อนมาให้มันมันมัน
เอาบ่แม่นหลานกูปวดเหี่ยวตีหามึงแม่นี่หรือหลานกูปวดเหี่ยว
เปิดเรื่องกันนะมันปวดเงียวเลย ไม่หละมันปวดเงียวเนี่ย
ว้าว
โอ้ยควรปืนสีน้ำเล็กน้อย
เข้าปากกู
โอฟาดอีตรง
ไม่อย่าง
ให้หำหลานมึงแม่ พวกมันหน่วยบอกสิดาอีห้ามึง ปาดจะว่าไงค่ะแค่ได้จักเดือนแล่
สองเดือน
ตอนเดือนคือไง
ขนาดสองเดือนกับซ้ำนี่สัวสองปีที่ซ้ำไหนมึงคืนบ้างเอาโลด
บุยบุย
กูยังขึ้นอย่างน้ำหลานกูจะเสือไม่จะเป็นบ้ามาสิบเก้าปียี่สิบปีมันจะเอาไปพาดไว้ใส่สัญญาด้วยนี่
เอาไปเนี่ยเวลาเสื่องกันเสียบ่ได้ใส่ถุงหูหิวให้มันพุตี
กูสิเว่าสู่มึงฟังอีหามันได้เสียอะไรแนวมัน
แนวเท่าไหร่
ตั้งแต่กี่ก้อนกูจะได้พอปกติเด้อ
เออ
เขามาหากูเฮออกเมืองหนองคายนี่
อืม
อืมเมื่อกูจะว่าสู่มึงฟังนี่หัวแดงๆใหญ่ๆบานเพอเวอร์นี่
ได้ทางไหน
อันนี้มันในแนวทางมันจอมมันนี่เลยนี่
จอมานี่มาไปบาทแท้
อืม
ลำมันนี่เด้
สปปลาว
โอ้ย ใครหอมใหญ่ๆนี่ดิ
เมืองหนองคายนี่ล่ะ
โอ้ยเหี่ยวมันก็ยอม โอ้ยเหี่ยวมาตั้นสุดอยู่ฟงถือปากกูโอ้ปาดมันตาอ่อนซ่อนแต่นอบอย วัดจิมาตัวใดดอ
เจ้า หลานกูจะเป็นหนุ่ยปอบ
โอ้ยวันไหนแท้บอกบอยมันก็ใหญ่
ไปหลานไปนอนหลานกูนอนไปยิ้มข้อพับแรงแงงอยู่นี่
ซึ่ง อะไรยอกอีกก็ไม่ได้
เออ
โอ้ย
ไปนอนคำเพ่งแขวมูตันไปนอน
แห้ง
นอนอิ่มแล้วแม่จะพาไปเรียนโขงนอนหลานนอน
พวกเป็นอย่างตรง
กูตื่นค่อยหลานกู
เมือง มึงไปแต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้พี่ผัวบ่เดี๋ยวนี้
เฮ้ยกูบอกหัวเป็นตัวเป็นตนเด้อ
เอาเป็นหยัง
กูยกเป็นโสดมันจังดี
ตีย่องไหน
ยกเป็นโสดมันดีตีไผก็ได้ ตีทหารนี่มันเจ็บมันปวด
อืม
ตีตำรวจไปแหงแสบแหงมันว้ายใจว่าสี